มาแล้วมาแล้วนี่ พี่บ่าวไปได้ปลาทูมานะไม่ได้ฟรีเราได้จากตลาดนั่นแหละนะ ปลาทู ซด ตัวใหญ่
ว่าไปตกมา
นี่ตัวใหญ่ กับตัวเล็กถ้าตัวเล็กๆเนี่ยมันก็จะมันมันเขาเรียกว่ามัน ถ้าเป็นปลาทูแม่กลองก็ต้องหน้าเขาเรียกว่าหน้างอคอหักนะปลาทูแม่กลองอันนี้ไม่รู้ปลาทูแม่นะก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาทำต้มยำปลาทูกัน ต้มยำปลาทูนี่นะก็จะ มีวัตถุดิบนี่นะเนื้อปลาทูแต่ปลาทูสามตัวกินสองสามคนสองสามตัวปรากฏละตัวแล้วก็หอมแดง หอมแดงก็ ใส่ประมาณสักห้าหัวพอแค่นั้นพอแล้วแต่ความชอบบางคนชอบหอมแดงมาก็ใส่เยอะได้ไม่ปื้อแล้วก็กระเทียม
ทำไมต้องใส่กระเทียมอ่ะ
กระเทียมอะมันให้มันหอมในดับกินข้าวได้กันไง อืม กระเทียมนี่ก็ช่วยขับลมขับอะไรได้ดีนะอันอันนี้เขาเรียกว่า พริกขี้หนูภาษาใต้เรียกว่าดีปรี <laughs> อันนี้ก็ต้องทรอยไปนะวัตถุดิบอันนี้อันนี้ถ้าชอบเผ็ดบางคนเขาก็ไปตำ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 มันแรกๆพอแรกๆมันจะเผ็ดแต่เราจะไม่ชอบเผ็ดแต่ไรพอเราเป็น ด่าคนกรุงเทพอะนะเราก็ไม่ต้องเผ็ดมากเราก็ใส่อันนี้เรามาหั่นก็ได้แล้วก็มีมะนาวเราใช้น้ำมะนาวสดมะนาวสดนี่มะนาวนี่ก็มาจากบ้านจากใต้เลย แล้วก็ ข่าหัวข่านะมันต้องเรียกอะไรเรียกว่าข่าภาษาใต้เรียกว่าข่าเหมือนกันแหละแต่มันรู้ข่าคนข่าได้ก็ว่ากันไปตะไคร้ นี่ตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูด ใบมะกรูด
เขาเรียกขาไม่ใช่เหรอไม่ใช่ขา
ขานะขาขานั่นขาขาคนขาตะการมันภาษาใต้
ขาพี่บ่าวจะมาใช่ไหม
ภาษาใต้เรียกว่าข่านะข่าคืออันนี้ข่านี่ แล้วก็นี่
งงไปหมด
ผักชีใบเลื่อยนะก็เรียกภาษาอีสานผักชีใบเลื่อยภาษาใต้กันเรียกผักชีฝรั่งเหมือนกัน อืมบางทีก็เรียกผักชีชุนอะไรไม่รู้เหมือนกันงงๆเรียกได้อย่าง เราใช้
มั่วเปล่าพี่บ่าว
ไม่มั่วไม่เคยมั่วมั่วอะไรไม่เคยมั่วเลยมั่วไม่เป็นหรอก ปลาทูเราตัวเยอะเดี๋ยวหั่นครึ่งแล้วกันเยอะไปเราก็หั่นครึ่งมันไป นะ มีร้อยไม้นะต้มยำปลาทูเนี่ยปกติก็ร้อยเปียทำ
ตัวเล็กอะ
ตัวเล็กไหมฮะนะมันทำไมมันตัวเล็กแล้วไปหั่นอีกวะบ้าหรือเปล่า เนี่ยค่ะ โอ้ยมือ นั่นไป ค่ะมันได้หอมหอม พวกข้าวพวกนี้นะกินก็ดีต่อสุขภาพนะมันก็ช่วยขับลมเทขึ้นมาพวกร้อนๆพวกข้าวพวก ตะไคร้อะตะไคร้นี่ช่วยไล่ยุงนะกินแล้วยุงจะไม่ครบ
ตะไคร้หอมหรือเปล่าพี่บ่าวหรือว่าตะไคร้ได้ทุก
ไม่
มั่ว
อัน
ปลือตะไคร้นี่ก็ได้เหมือนกันกินไปเยอะๆยุงมันไม่เข้ามันไม่กัดแต่ภาษาใต้เลยยุงไม่ครบแล้วบางทียุงไม่กัด
กินตะไคร้เนี่ยนะยุงไม่กัด
<laughs> ลองกินดูจริงมันไม่กัด
พี่บ่าวตลกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ตลกสิมันก็กัดแหละกินเข้าไปอ่ะ
กิน
อืม
กินกอยอน
นี่
ต้องบอกว่าพี่บ่าวเป็นคนตลก
แล้วเราก็ทุบนี่นะนี่ ตะไคร้เราก็ทุบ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 ไปมันเอามอม อืม อืม ได้ละ ใส่ว่าหอมแดง มัวปลัดล้นจับ หอมแดงนะ
อย่าทุบแรงเดี๋ยวโดนหน้าตากล้อง
โดนหน้าตะกองไม่บื้อหรอกหน้าได้ใช่ หอมนี่ไปโดนหน้าหน้าไส้กิ๊กเลยอะ มั่วไปเรื่อย นี่ ทุบไป ตั้มไปกันนะทุบทุบทุบแต่ทุบดังมันได้นะ ตั้งอยู่เนี่ยทุบดังมาก็ว่าบ้านก็ทำไมร้อย เดี๋ยวนี้จะตำน้ำพริกลาวอีกนะ อืม โอ้ พริกนี่นะเอาหั่นก็ได้ บางคนก็ ทุบแต่เรา ตำอ่ะตำอะไรตำนะให้มันเล็กๆนิดๆอ่ะเบาๆอ่ะ แตกๆอ่ะเอาหั่นแบบนี้ก็ได้เพื่อความสวยงาม พอเราชอบได้สวยๆงาม อ้ายลืมหุงข้าวแล้วยุ่งไปหุงข้าวจ้ะ ไม่ได้กินข้าว ไปหุงข้าวจ้ะ
อืมเดี๋ยวหุงให้
เดี๋ยว นี่ต้มยำถูกแล้วไม่ได้กินลาวอะไรก็ต้องแคบหุงไว้ก่อนนะ
ให้กินต้มยำอย่างเดียว
อืมเดี๋ยวทำอย่างอื่นหลายเลยคั่วกิ้งคั่วอะไรก็ทำไปเลย อืมก็ใส่พันนี้พอ ใส่มากเดี๋ยวเผ็ดกินกันไม่ได้
มีแขกมาบ้านต้องทำหลายๆอย่างสิพี่บ่าว
อืม อ่ะไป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 ต้มยำปลาทูกัน ไปต้มยำปลาทูกันไปข้าวครัว นี่ เรามาต้มยำปลาทูรสกัน นี่ให้น้ำเดือดต้มน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดเราก็ร้อยมา ข่า ตะไคร้ พวกนี้ช่วยดับกลิ่นข้าวนะใส่ลงไป หอมกระเทียมเราเตรียมมา รากผักชีใส่ลงไป เดือดแป๊บนึง ต้มยำปลาทูแบบกรุงเทพมหานครต้มยำปลาทูแบบกรุงเทพมหานคร แต่ว่าภาคใต้ก็ต้มแบบนี้เหมือนกันแหละ นี่ เดือดแล้ว พอน้ำเดือดมากๆเราก็ใส่ปลาทูลงไป ตัวใหญ่เราก็หั่นครึ่งกันจริงๆกันไม่ต้องหั่นก็ได้ ตัวเล็กไม่ต้องหั่น ใส่ไป ใส่ปลาทูแซดก็ปิดฝาไว้อย่าเดี๋ยว พอมันจะข้าวนะปิดฝาไว้ตอนนี้ให้มันเดือดแล้วก็ ปรุง นี่ใส่พริกลงไป ต้มยำยุ่งแปลไอ้นั่นไหมพี่อีกพริกนั้นอยู่ไหน พริก มาหั่นใส่อีกแดงๆ ตกใจหมดเลยอ่ะ เนี่ย ต้มยำปลาทู เซ็ตเรียบร้อยร้อยเราก็ร้อยใบมะกรูดไปกันนะหอมๆใบมะกรูดใส่ลงไป หอมๆใส่ผักชี ผักชีฝรั่งมาใส่ไป ใส่ไปหมดเลย หอมนะปลาทู ร้อยแล้ว ทุกแล้วพอแล้ว
อ๋อพี่ล่ะ
อืม มา เอามา พอแล้ว นี่ นี่ต้มยำปลาทู ร้อยแล้วไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า
ข้าวเพิ่งหุงเอง
เอาข้าวมะงุ่งเหรองานกระโรก่อนไปต้มยำปลาทูแล้วเราไปทำอย่างอื่นต่อไป
เออ